คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ รายการเราคืออาเซียนวันนี้ยินดีมากๆครับผมเพราะว่าผมมีแขกรับเชิญพิเศษจริงๆเดี๋ยวจะบอกว่าพิเศษยังไงให้แนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะวัลภาจิตสมบูรณ์นะคะ เป็นผู้อำนวยการกองความสัมพันธ์กับคู่เจรจาและองค์กรระหว่างประเทศกรมอาเซียนค่ะ
ครับผมชื่อแจง
ชื่อแจงใช่ชื่อเล่นลืมด้วยนะชื่อเล่น
<laughs> เรียกผ อ.แจงแล้วกันนะจะได้แบบว่าทำความคุ้นเคยอย่างรวดเร็วที่บอกว่าพิเศษเนี่ยเพราะว่าชื่อตำแหน่งมันคุ้นๆนะฮะ
เรียกผอแจง มันคุ้นๆว่า
ก็คือว่าเป็นตำแหน่งเดิมของผมนะฮะก็เรียกว่าเป็นเพื่อนที่ดูแลกันมา ตั้งแต่อยู่ที่กองด้วยกันนะตอนนี้ผมก็ยังอยู่กับกองนี้จริงๆบ่ายนี้เราก็จะมีการประชุมด้วยกันนะครับก็ทำงานร่วมกันมาอย่างใกล้ชิดนะแจงกลับมาจากโพสต์ล่าสุดคือ
ยังมีประชุมกันใช่ ล่าสุดกลับมาจากเมืองเซี่ยเหมินค่ะที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน
ครับ ใช่เรามีสถานกงสุลใหญ่ ที่นั่น
ใช่ที่จีน
นะครับแล้วก็ก่อนหน้าก็เคยประจำการที่สถานเอกอัครราชทูต
ถ้าพูดถึงที่จีนก็เคยอยู่ที่สถานทูตที่ปักกิ่ง
ด้วยนะครับ
ด้วยค่ะซึ่งเป็น
แล้วก็ in between ระหว่างปักกิ่งกับเซี่ยเหมินนี่ก็
ก็เคยมีโอกาสได้ไปอยู่ที่โอซาก้า
นั่น
ค่ะ
ญี่ปุ่น
ที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ค่ะ
กำลังจะบอกว่าเหมาะมากๆนะฮะนี่ยังไม่พูดยาวไปถึงว่าย้อนไปตอนเรียนหนังสือนะเพราะว่าผอ.แจงนี่ก็เป็นนักเรียนทุนกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็ไปรุ่นเดียวกันนี่แหละแล้วก็ไปเรียนหนังสืออยู่ที่อังกฤษด้วยกัน ซึ่งแจงก็เรียนเกี่ยวกับด้านจีนมา
ด้านจีนใช่
นะครับเพราะฉะนั้นก็พูดภาษาจีนได้นะครับเข้าใจจีนเข้าใจ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะ
ในระดับหนึ่ง <laughs> ต้องขอออกตัว
เหมาะมากๆสำหรับคลิปนี้เหมาะมากๆสำหรับงานที่ผอ.แจงดูแลอยู่กองนี้นะครับซึ่งดูแลความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับคู่เจรจาที่สำคัญ3ประเทศหลักก็คือจีน
จีน
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
และเกาหลีใต้หรือสาธารณรัฐเกาหลีนะครับและยังมีกรอบการประชุมอีก2กรอบใหญ่ๆนะครับคือการประชุมที่เรียกว่า
เกาหลีใต้
APT หรือ ASEAN Plus 3 อาเซียนบวก
ค่ะ
3และ EAS หรือ East Asia Summit นะครับกรอบการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกคืออาเซียน10ประเทศและประเทศที่เข้าร่วมที่ไม่ใช่ประเทศสมาชิกอาเซียน อีก8ประเทศซึ่งล้วนเป็นคู่เจรจาสำคัญของอาเซียนทั้งสิ้นนะครับ
ใช่
และยังมีเรื่องทะเลจีนใต้ยังมีเรื่อง AOIP อีกนะครับอันนี้คืองานที่ผอ.แจงดูแลซึ่ง พูดได้คล่องมากเพราะว่าเราก็เพิ่ง ทำงานร่วมกันตรงนี้มานะครับแล้วก็ยังทำต่อไป วันนี้รบกวนผอ.แจงมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษเพราะว่าเราอยากจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ทราบเกี่ยวกับผลของการประชุมที่เราไปประชุมด้วยกันมาที่จาการ์ตานะครับกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียเป็นสถานที่ที่จัดการประชุมที่เรียกว่า PMC นะครับเป็นคำที่ใช้มาแต่
ค่ะ
โบราณกาลนะหลายสิบปีดีดักเนี่ยนะเพราะว่าเราใช้คำว่า PMC ย่อมาจาก Post Ministerial Conference plus one session
อืม
with จุดจุดจุดชื่อประเทศนะครับที่เรียกว่า
จุดจุดจุด
Post Ministerial Conference ก็เพราะว่าเราถือว่าเป็น conference หรือการประชุมเนี่ยที่จัดภายหลัง Ministerial Meeting
อืม
หรือ AMM นั่นเองนะครับคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมเชิญ น้องมุกนะครับสรัญจิตมาคุยให้ฟังแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ AMM การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนะครับวันนี้ถือว่าเป็นตอนที่1ของ PMC นะครับก็คือเป็นการประชุมระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนกับคู่เจรจาปีนี้เราจัดที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอาเซียนมา9ประเทศ
ใช่
เพราะว่าเมียนมาไม่ส่งผู้แทนนะตามที่เรามีฉันทามติกันก็คือว่าเราเชิญ non-political level representative นะครับหรือว่าผู้แทนของเมียนมาในระดับที่ไม่ใช่การเมือง ซึ่งทาง เมียนมาบอกว่าถ้างั้นอาจจะไม่ส่งผู้แทนเข้าร่วมนะก็ไม่มีผู้แทนเมียนมาแต่มีผู้แทนของติมอร์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศติมอร์นะท่านใหม่เลย
อืม
นะมาติมอร์เลสเต้นะมาเข้าร่วมในฐานะผู้สังเกตการณ์นะแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์หรือมีการกล่าวในการประชุม PMC ต่างๆด้วยนะครับวันนี้จัดเต็มให้ท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยผอ.แจงเตรียมมาเนี่ย5กรอบที่ผอ.
ห้ากรอบ
แจงดูแลเลย นะครับซึ่งเราไปกันก็เป็นทีมเล็กๆเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆเราอยากยกไปทั้ง
ทั้ง
กอง
กอง
แต่ผอ.แจงก็เอาเจ้าหน้าที่ไป2ท่านนะครับก็มีน้องพัฒพรณพัฒน์พูดถึงหน่อยนะครับ
อ่าอ่า
แล้วก็น้องก้อง
ณัฐวัฒน์
ไป เป็นทีมของกอง DO เนี่ยนะครับกอง Dialogue Partner and International Organs Relations นะครับย่อว่า DO ดู
ค่ะ
หรูหรา เริ่มจากการประชุมหลักการประชุมแรกเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
อาเซียนกับ
ญี่ปุ่นดีไหมคะ
ญี่ปุ่
โอเค
น ทำไมถึงเลือกญี่ปุ่นมาก่อน
สาเหตุที่เลือกญี่ปุ่นมาก่อนก็เพราะว่า
ครับ
มันมีความเกี่ยวพันกับเกี่ยวโยงกับประเทศไทยตรงที่ว่าตอนนี้เราเป็น ประเทศเรียกว่าเป็นผู้ประสานงานความสัมพันธ์
ครับ
อาเซียนกับญี่ปุ่นอยู่ซึ่งวาระนี้คือมีระยะเวลา3ปีนะคะเราก็รับหน้าที่นี้มาเมื่อ2ปีที่แล้วเราก็จะทำหน้าที่นี้ไปจนถึงช่วงกลางปีหน้านะคะ
ครับ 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 ครับ
อันเนี้ยบทบาทของ ผู้ประสานงาน ความสัมพันธ์อันนี้เนี่ยนะคะหรือเราเรียกว่า
ครับ
coordinator เนี่ยก็คือในการประชุม
อืม
PMC เราก็ทำหน้าที่เป็นประธานร่วม
อืมก็คือท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของเราเนี่ย
นะคะ ก็คือท่านรัฐมนตรีต่างประเทศใช่
ท่านดอนนั่งหัวโต๊ะ
นั่งหัวโต๊ะ
กับอีกฝั่งหนึ่ง
กับอีกฝั่งก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่น
ครับท่านฮายาชิ
ค่ะซึ่ง ใช่ชื่อว่าท่านฮายาชิ
ครับผม
นะคะ โยชิมาสะนะคะ
ครับผม
ซึ่งก็สองท่านนี้ก็ในครั้งนี้ก็สองท่านนี้ก็เป็นประธานร่วมกันนะคะ
อืม
ก็แน่นอนแล้วไทยนอกจากการเป็นประธานร่วมกันแล้วเนี่ยเราก็
ครับ
ยังต้องทำหน้าที่ในการกล่าว นะคะถ้อยแถลงที่เราเรียกว่า
อืม
ASEAN Common Statement
Statement นะครับ
ก็คือเป็นการ ระบุถึง ความสัมพันธ์ของอาเซียนญี่ปุ่นนะคะในนามของอาเซียนและก็ของประเทศไทยด้วย
อืม อืม ครับซึ่งประเด็นต่างๆเนี่ยก็จะได้มีการพูดคุยกันในหมู่อาเซียนนะจัดทำเตรียมไว้ก่อน
โดย ใช่ เตรียมไว้ก่อน
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเอกสารที่เรียกว่า ASEAN Common Statement
Common Statement ค่ะ
ในทุกๆ
ในทุกๆการประชุม
การประชุมกับคู่เจรจานะครับโดย
ใช่
Country Coordinator หรือประเทศผู้ประสานงานเนี่ยจะเป็นผู้กล่าว
ผู้กล่าว
ในนามของอาเซียนนะครับ
นะคะ ซึ่งอันเนี้ยกับญี่ปุ่นไทยก็ทำหน้าที่กล่าว
อืม
ถ้อยแถลงอันนี้นะคะ
มีอะไรที่สำคัญบ้างประเด็น
ซึ่งหลักสำคัญหลักๆปีนี้เนี่ย คือเรียกว่าเป็นปีที่มีความหมายพิเศษ
ครับครับ
มากๆนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคือเป็นปีที่ตรงกับครบรอบ50ปีความสัมพันธ์
ครับผม
อาเซียนญี่ปุ่น
ครับ
นะคะ
มีสโลแกน
มีสโลแกนว่า
Golden
Golden
Opportunity เอ้ย Friendship ก่อน
Friendship
Golden Friendship Golden Opportunity
<laughs> Golden Opportunity นะคะก็เงินปีนี้ก็มีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองนะคะต่างๆนะคะทั้งในญี่ปุ่นแล้วก็
นะครับ อืม
ในประเทศสมาชิกอาเซียน
อืม
นะคะ
ครับ
ก็ในส่วนของไทยเองก็ทราบว่ามัน มีหลายกิจกรรมเหมือนกันที่มีการจัดอยู่ในประเทศไทยนะคะ
อืม ครับ
และในที่ประชุมเนี่ยแน่นอนเราก็เน้นย้ำถึงความสำคัญนะคะของปีนี้ซึ่งมีความหมายพิเศษ
อืม อ่า
นะคะนอกนั้นเราก็หารือนะคะแนวทางที่จะแบบส่งเสริม
ความร่วมมือกัน
ความร่วมมือกันนะคะในโอกาสพิเศษอันนี้นะคะ
อืม ในโอกาสทอง
โอกาสทอง
นะฮะ
ภาษาไทยเราแปลว่า
มิตรภาพเรืองรองโอกาสทองของเรานะฮะ
มิตรภาพเรืองรอง ของเราใช่นะคะ
อันนี้เราทำมาตั้งแต่2ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้ว
เตรียมไว้ตั้งแต่
เปียใช่
ปีที่แล้วโทษทีและปีนี้ก็เป็นโอกาสของฉลองครบรอบทีนี้ครบรอบ50ปีเนี่ย
ค่ะ
นอกจากว่าเป็น โอกาสครบรอบแล้วเนี่ย ญี่ปุ่นยังเสนอด้วยใช่ไหมครับว่าจะ
ใช่ใช่
ให้มีความสัมพันธ์เป็นระดับที่เรียกว่า Comprehensive Strategic Partnership
Comprehensive Partnership หรือ CSP
ครับผม
เราเรียกว่าตัวย่อคือ CSP นะคะ
ครับหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้าน
เชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้านใช่
นะอันนี้เป็นเทรนด์ใหม่ซึ่ง2ปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดขึ้น เมื่อ2ปีที่แล้วก่อนมี2ประเทศก็คือออสเตรเลียและจีน
จีน
ที่เป็น CSP นะฮะ
อืม
แล้วปีที่แล้วก็มีสหรัฐอเมริกาและอินเดีย
อินเดีย
นะครับปีนี้ญี่ปุ่น นะครับมาแล้วครับ
ค่ะ
มีการเสนอจัดตั้ง CSP ซึ่งประเทศสมาชิกอาเซียนก็เห็นพ้อง
ก็เห็นพ้องซึ่งก็นะคะก็มีการคุยกันนะคะแล้วก็กำหนดกันไว้ว่าเราจะประกาศการสถาปนาความสัมพันธ์
ครับผม
CSP ระหว่างอาเซียนกับญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
ปีนี้
ครับ
นะคะในโอกาสพิเศษปีนี้แหละ
อืม
นะ ก็มีการเตรียมการนะคะ
ครับ
ในเรื่องนี้เอาไว้นะคะมีการปูพื้นฐานตั้งแต่เรื่องของการจัดเตรียม
อืม เอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องนะฮะโดยเฉพาะในช่วง
เอกสารต่างๆ ใช่
เล่าให้ฟังดีกว่าว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเราจะมีการประชุม สุดยอดอาเซียนและการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องซึ่งรวมถึงการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นด้วยซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเหมือนสมัยที่ทำอยู่เป็นประจำทุกปีนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นกับอาเซียนเนี่ยมีการประชุมระดับผู้นำเป็นประจำทุกปี
ญี่ปุ่น
และจะมีเอกสารที่ประกาศเรื่องการจัดตั้ง
ใช่
CSP นะครับอันนี้ต้องติดตามในเดือนกันยายน
ใช่ ต้องติดตามค่ะ
แต่ที่พิเศษ
ที่พิเศษพิเศษจริงๆ
50 ปี
อันนี้ก็คือจะมีการประชุมสุดยอดอีกครั้งหนึ่งหลังจากกันยายนเนี่ยนะคะเราเรียกการประชุมสุดยอดอาเซียน
ครับ ครับผม สมัยพิเศษ
ญี่ปุ่นสมัยพิเศษ
ครับ
นะคะซึ่งจะจัดที่กรุงโตเกียว
อืม
นะคะอันนี้ก็จะมีการ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าจะมีการประกาศ นะคะเป็นตัววิสัยทัศน์อันใหม่ร่วมกันนะคะระหว่างอาเซียนกับญี่ปุ่นรวมถึงแผนการดำเนินงาน
ตัววิสัยทัศน์ใหม่ ครับผม ขอตามวิสัยทัศน์ใหม่นี้ด้วย
ความวิสัยทัศน์อันใหม่นี้ด้วยนะคะ
นะครับก็ติดตามแล้วกันว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเพราะว่าเพิ่งเริ่ม
ใช่เพิ่งเริ่มกัน
แรกๆเลยว่าเอกสารกำลังมานะเป็นร่างอยู่แล้วก็จะมีการเจรจาอยู่นะครับซึ่ง
ค่ะ
เดือนธันวาคมเนาะ
ธันวาคม
ติดตามอันนี้เป็นการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษ
ธันวาคมอ่ะสุดยอดอาเซียน ญี่ปุ่นสมัยพิเศษ
นะแต่อันนี้คือการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศมีประเด็นอื่นๆอีกไหมที่น่าสนใจยก
ค่ะ ใช่ ใช่ ประเด็นประเด็นอื่นๆก็คือ คือในโอกาสของ ไม่ทราบท่านผู้ชมน่าจะเคยได้ยินเรื่องของ
ครับ
AOIP
มีแน่นอนนะครับเข้าใจ
ใช่ไหมคะ ASEAN Outlook on the Indo-Pacific
Outlook on the Indo-Pacific ครับผม
นะคะก็มีหลายๆประเทศก็ให้การสนับสนุนแนวคิดAOIP
อืม
อันนี้นะคะรวมถึงญี่ปุ่นเองด้วยแล้วก็เขาก็ได้มีการประกาศ
อืม ครับ
ล่าสุดก็มีการประกาศว่าจะสนับสนุนเงินทุนนะคะจำนวน100ล้าน
อืม
ดอลลาร์สหรัฐ
อืม
นะคะ
เพื่อดำเนินการ
ภายใต้กองทุนใช่ภายใต้กองทุน JAIF
อ๋อครับผม
Japan ASEAN Integration Fund นะคะ
Integration Fund นะครับเป็นกองทุนเพื่อการบูรณาการโดยอาเซียนเจแปนนั่นแหละนะครับ
ใช่ ใช่เพื่อที่จะมาสนับสนุนการดำเนินการความร่วมมือภายใต้ AOIP
ครับญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกนะที่มีแถลงการร่วมกับอาเซียนในเรื่องของความร่วมมือภายใต้
อันนี้ ใช่
AOIP แล้วก็เขามีนโยบาย Free and Open Indo-Pacific นะครับซึ่งล่าสุดของล่าสุดปีนี้แหละได้มีฉบับใหม่เหมือนฉบับปรับปรุงออกมาด้วยนะครับซึ่งเขาตั้งใจจริงมากในการที่จะมีความร่วมมือกับอาเซียนภายใต้
ฉบับใหม่
AOIP นะฮะแล้วก็มีการทำเอกสารออกมาว่าได้มีโครงการอะไรไปแล้วบ้างต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แสดงถึงความมุ่งมั่นของญี่ปุ่นนะครับที่จะสนับสนุนการดำเนินการภายใต้ AOIP
AOP
โดยเอาทั้ง cash และ kind นะ in cash in kind คือการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณด้วยนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวให้พักแป๊บหนึ่งยังเหลืออีก 4 การประชุมนะครับเดี๋ยวกลับมาหลังพักเบรกจะมีเรื่องของการประชุม
เหลืออีกสี่
PMC แล้วก็กรอบใหญ่ๆที่เรียกว่า APT กับ ES มาเล่าให้ฟังครับเดี๋ยวกลับมาครับผม
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศ ที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ครับกลับมากับช่วงที่2ของรายการเราคืออาเซียนครับรีบๆเลยเพราะว่ายังเหลือ
ยังเหลืออีก
การประชุมอีก4 การประชุมที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่ามันเป็น
สี่กรอบ
เขาเรียกว่ามหกรรมของการประชุมแล้วกันนะในช่วงที่ผ่านมาที่กรุงจาการ์ตา อาเซียนจีน
อาเซียนจีนอาเซียนจีนก็
ผู้แทนจีนเนี่ย
ผู้แทนจีนครั้งนี้ ก็มีความพิเศษ พิเศษตรงที่ว่าเป็นท่าน
อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ
อดีตดีกว่า อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนแต่ตอนนี้
แต่ตอนนี้ท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคคอมมิวนิสต์จีน
ท่านเป็นผู้นำถูกต้องท่านก็มีตำแหน่งเป็น สมาชิกกรมการเมืองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนแล้วก็เป็นผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลาง
ครับ อืม
นะคะด้านการต่างประเทศ
ครับ
ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
ครับผม
ซึ่งก็มีความอาวุโสในแง่ความอาวุโสนะคะ
อืม ครับ
มีความอาวุโส เรียกว่าสูงมากๆนะคะ
ครับ คือจริงๆอ่ะต้องเป็นท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ
ถ้า
จีนคนใหม่
ใช่ท่านฉินกัง
ท่านฉินกังมาร่วมการประชุมแต่ว่า
ใช่
เข้าใจว่าเป็นเหตุผลทางด้านสุขภาพนะฮะ
ท่านทางสุขภาพใช่ท่านหวังอี้ก็เลยมาทำหน้าที่แทน
โอเค พูดชื่อแล้วคือท่านหวังอี้นั่นเองนะจริงๆอ่ะเดาได้เพราะว่าถ้าใครรู้เรื่องเกี่ยวกับอาเซียนเกี่ยวกับจีน
<laughs> จะคุ้นกับชื่อ
คุณชื่อนี้มากนะครับ
หวังอี้
ท่านเป็นผู้ที่ เรียกได้ว่าเข้าใจอาเซียนมากๆอยู่ ในประเทศจีนเนี่ยไม่มีใครที่จะมาเทียบเคียงได้
อืม
เท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านหวังอี้เนี่ยได้กลับมาเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศกับอาเซียนนี่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี แล้วก็หลายๆท่านในการประชุมก็กล่าวยินดีต้อนรับท่านกลับมาสู่
ถูกต้อง ใช่
เวทีอาเซียนจีนนะครับ
ใช่ ใช่
ในการประชุมมีเรื่องอะไรที่สำคัญบ้าง
เรื่องหลักๆหลักๆปีนี้นะคะ เราก็คือจีนเนี่ยได้
ครับ
มีความสัมพันธ์แบบ CSP กับอาเซียนเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะแน่นอนประเด็นแรกก็คือก็ที่ประชุมก็เน้นย้ำถึงการขับเคลื่อนความร่วมมือนะคะ
อืม อืม ภายใต้ CSP เนี่ย
ภายใต้ CSP อันนี้แหละให้มันมีเป็นรูปธรรมนะคะโดยเฉพาะในปีนี้ก็มีการกำหนดเป็นหัวข้อหลักของความร่วมมือนะคะ
ครับ อืม อืม
ว่าเป็นปีแห่งความร่วมมือว่าด้วยการพัฒนาด้านการเกษตรและความมั่นคงทางอาหาร
อืม
นะคะดังนั้น
อืมครับผม
เราก็ยินดีนะคะต่อการดำเนิน
ครับ
งานกิจกรรมต่างๆใช
กิจกรรมต่างๆเนอะให้เป็นรูปธรร่มด้วยซึ่งจริงๆเรื่องที่เกี่ยวโยงที่ไทยพูดเท่าที่จำได้ว่าเราดู
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ร่างและท่านดอนไปพูดเนี่ย
แล้วก็ เราพูดถึงประเด็นนี้
พูดถึงเรื่องการขจัดความหิวโหย
ก็จากความยากจนใช่
การจัดความยากจนและการพัฒนาชนบท
การพัฒนาชนบท
ซึ่งล้วนแต่เป็นประเด็นที่จีนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับเป็นแบบอย่างที่ดี
ถูกต้อง ใช่ ใช่
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราผลักดันในเวทีนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ปีนี้พิเศษอีก 10 ปี
พิเศษอีก
ของแท็ก
10 20 ปี
เอา20 ปีโทษที
20 ปีของการเข้าเป็นอัครภาคีสนธิสัญญา มิตรภาพใช่ไหมคะ
ฮะ
และความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับแท็ก TAC
นะคะหรือว่า TAC เรียกสั้นๆว่า TAC ก็เป็นโอกาสที่จีนเป็นอัครภาคีงั้นเราก็มีการ เรียกได้ว่าแบบแสดงเจตนารมณ์นะคะร่วมกันนะคะต่อโอกาสนี้สำคัญนี้นะคะ
อืม ครับ สำคัญนี้ ครับผม
ก็แสดงความ อะไรอะเรียกว่า
มุ่งมั่นแหละว่าจีนเนี่ยอยากจะเคารพในหลักการของแท็ก
ความมุ่งมั่น ว่าเราจะ ถูกต้อง
แล้วก็เป็นสนธิสัญญาที่มีความสำคัญจริงๆในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะที่เราพูดถึง
ส่วนที่จะ
MM ก็ดีหรือว่าก่อนหน้าก็มีการพูดถึงแท็กอยู่เนืองๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นสนธิสัญญาที่สำคัญของอาเซียน
ถูกค่ะ
แล้วจีนบอกว่าเป็นประเทศแรกที่ลงนามในแท็ก
ที่ลงนะ
ก็เลยอยากจะฉลองปีนี้ 20 ปีออกเอกสารผลลัพธ์มาเป็น Joint Statement ของการประชุมครั้งนี้ด้วยเลย
อืม ถูกเป็น joint statement ของการประชุมถูกต้อง
นะ Search ดูได้
ได้
ว่าเนื้อหาเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรจะบอกว่ากว่าจะคลอดเนี่ย
ค่ะ
นาทีสุดท้ายก่อนการประชุมด้วยนะ การเจรจาว่า Joint Statement อันนี้จะมีเนื้อหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นไปเปิดดูว่ามีเรื่องอะไรบ้างแต่ล้วนแต่เป็นเรื่องที่เชิงบวก
มีเรื่องอะไรบ้าง เพื่อเชิงบวกเชิงบวกใช่ก็คือเพื่อที่จะร่วมมือกันเพื่อจะรักษาเสถียรภาพนะคะสันติภาพ
นะครับ แน่นอนมิตรภาพและความร่วมมือเนี่ย
ไหนนะคะมิตรภาพและความร่วมมือ
ก็คือเน้นอยู่แล้วและจีนก็พูดเสมอว่ามีนโยบายที่ต้องการที่จะเสริมสร้างมิตรภาพนะและความร่วมมือกับอาเซียน
อืมค่ะ
ในอยู่ในเขาเรียก neighborhood policy ของ
ของจีนใช่ถูกต้อง
จีน ใช่ไหมครับ เอาพอหอมปากหอมคอครับจีน
อ่า แล้วเราไป
ถัดไป
เกาหลีใต้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าเกาหลีใต้อันนี้ก็
ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศมา
ท่านมีต่างประเทศใช่ปักจินนะคะท่านเคยมาแล้วปีที่แล้วท่านมาปีนี้ท่านก็มาอีก
ท่านปักจิน ท่านไม่เคยขาดนะเข้าใจว่า
รู้สึกจะไม่เคยขาดนะคะมาทุกปี
ตั้งแต่ท่านรับตำแหน่งมาใน
ใช่
รัฐบาลชุดใหม่ของเกาหลีใต้นำโดยท่านประธานาธิบดียุนซอกยอน
ถูกก็ต้อง
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านรัฐมนตรีต่างประเทศปักจินเนี่ยก็ถือว่าเริ่มคุ้นเคยแล้ว
อืม
นะกับอาเซียนนะเวียดนามเป็นประธานร่วมเพราะเป็นประเทศ
ถูก ผู้ประสานงานนะคะ
ผู้ประสานงานนะ ลืมเล่าไปว่าจีนเนี่ย ผู้ประสานงานเป็นเมียนมาแต่เมียนมาไม่มาก็เลยให้อินโดนีเซียในฐานะประธานทำหน้าที่เป็นประธานร่วมนะฮะ
อ๋อใช่ เป็นเมียนมา อินโดนีเซียทำหน้าที่แทน ค่ะ
ทีนี้เวียดนามเป็นประเทศผู้ประสานงานปีนี้น่าจะ รอบก่อนสุดท้าย
คนสุดท้าย
ปีหน้าจะเป็นรอบสุดท้ายเพราะว่าจะมีการโรเตทกัน
โรเจ
และประเทศที่จะมาเป็นประเทศผู้ประสานงานแทนคือ
ลองเดาได้ไหมคะ
<laughs> จาก V แล้วเขาย้อนหลังนะครับเวลาเป็นประเทศผู้ประสานงานตามตัวอักษรก็เป็นตัว
ตามตัวอักษรนะคะ
T นะฮะคือ
ก็คือไทยแลนด์นะคะก็คือประเทศไทยเรานะคะ
ก็จะรับหน้าที่เป็นประเทศผู้ประสานงานในวาระถัดไป
เราก็รับหน้าที่ต่อ ถูกต้องค่ะก็อีก3ปีนะคะ
นะครับ แล้วเวลาเขาให้เกียรติในการพูดกล่าวเนี่ยท่านดอนเนี่ยท่านอยู่ใน ฐานะที่จะเป็น incoming country coordinator นะครับก็จะได้พูดก่อนด้วย
พูดก่อน
นะฮะในเวทีนี้มีเรื่องอะไรสำคัญสำคัญบ้างในการประชุม
เรื่องสำคัญสำคัญอันดับแรกเลยที่ต้องพูดคือ คาซี่ อ่าคำว่าคาซี่
Korean ASEAN Solidarity Initiative
Solidarity Initiatives
KASI นะ
ASI คาซี่
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นข้อริเริ่มของทางเกาหลีใต้นะคะภายใต้ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของเขาที่อยากจะมีความร่วมมือกับอาเซียนซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นข้อริเริ่ม
ครับ
ที่ออกแบบเฉพาะสำหรับภูมิภาค
เลย
แล้วก็อาเซียนเป็นภูมิภาคแรก นะคะ
แล้วก็ให้ความสำคัญกับอาเซียน
ให้ความสำคัญกับอาเซียน
ในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกซึ่งเขาก็เพิ่งมี
ใช่ใช่
ยุทธศาสตร์นี้มานะครับเป็นประเทศหลังๆที่มียุทธศาสตร์นี้
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ
ต้อง
ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีมากนะแล้วก็ประเทศสมาชิกอาเซียนล้วนแต่ต้อนรับนะ
ค่ะ ต้อนรับ
welcome เอกสารคาซี่ก็ดีหรือว่าตัวนโยบาย
อืม
อินโดแปซิฟิกก็ดีนะครับ มีเรื่องอะไรที่เป็นประเด็นสำคัญสำคัญปีหน้าครบรอบ 35 ปี
ปีหน้า ครบรอบ35ปี
ครับผม
ค่ะงั้น
ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่จะฉลองกันอีกแล้ว
จะฉลองกันอีกปีหน้า
อ่า
ฉะนั้นปีนี้ก็เป็นการเตรียมการ
อ่าโอเค
เพื่อที่ว่าปีหน้าในโอกาส35ปีเราจะทำอะไรบ้าง
ครับ
หนึ่งในนั้นคือเรื่อง
อืม
CSP
อ่าเสนอจัดตั้งอ่า
ก็เป็นเทรนด์อย่างที่ท่านรอง
ครับผม
ออฟพูดเมื่อกี้นะคะก็คือเป็นการเกาหลีใต้เขาก็เสนอ
ครับ
นะคะจะจัดตั้งหรือสถาปนา CSP กับอาเซียน
CSP กับอาเซียน
ก็ดูกันว่าปีหน้าแหละก็น่าจะเป็นโอกาสที่เหมาะ
ครับ ครับผม
นะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเอกสารที่จะเป็นเอกสารผลลัพธ์ของการประชุมสุดยอดปลายปีนี้
ใช่ค่ะ
เขาอยากจะมีเอกสารเหมือนกับคนหลายๆประเทศมี
มีแล้วมีแล้ว
คือความร่วมมือภายใต้ AOIP
ภายใต้ OAP
นะครับก็มาแรงเหมือนกันคาซี่กับ
ถูก
AOIP เนี่ยจะสอดประสานความร่วมมือกันยังไงนะครับ
AOAP ใช่
เหลืออีก2กรอบสั้นๆเลยเพราะว่าเหลืออีกไม่ถึง5นาที
สองกรอบสั้นๆ อืม APT
APT อาเซียนบวก3นี่นอกเหนือจากความร่วมมือที่เรารู้กันอยู่ว่า APT เนี่ยมีเรื่องของ ความ การสร้างเขาเรียก safety net ทางด้านของ
อืมอืม
การเงินการคลังนะเรื่องของอาหารแล้วเนี่ยไทยผลักดันเรื่องอะไร เรื่องความร่วมมือ3ฝ่ายใช่ไหม
ใช่ใช่
เข้าใจว่า
หรือเราอยากเห็นความร่วมมือสามฝ่ายสามฝ่ายที่ว่านี่คือระหว่าง
จีนเกาหลีใต้และญี่ปุ่น
จีนเกาหลีใต้และญี่ปุ่นนะคะ
ซึ่งเขาไม่ค่อยญาติดีกันในทุกๆเรื่องเท่าไหร่นะฮะก็ตรง
เออคือเขาว่ามีกลไกที่คุยอะไรของเขากันเองปกติ
ๆเรียกว่า Trilateral Cooperation Framework
ใช่ แต่เขาแบบพอช่วงหลังรู้สึกว่ามันจะ หยุดหยุดไป
มีความชะงักงัน
มีความชะงักไปเราก็อยากจะเห็นกลไกเนี้ย
นะ
ได้รับการรื้อฟื้น
ครับ
ขึ้นมานะคะ
แล้วเราก็เสนอด้วยว่าในเชิงรูปธรรมเนี่ยเราเห็นว่า3ประเทศนี้น่าจะมาร่วมพัฒนา นะเรียกว่า
ถูก
Common Development Agenda นะร่วมพัฒนาภูมิภาคนะเราก็เลยผลักดันในเวทีนะท่านดอนก็พูดบอกว่าเนี่ยเราอยากจะให้
ใช่
ที่ประชุมเนี้ยเป็นที่ประชุมสำคัญระหว่างบวก3กับอาเซียนเพื่อผลักดันเรื่องของการพัฒนาร่วมกัน
การพัฒนาถูกต้อง
นะโดยเรามี BCG
อ่า
และประเทศ3ประเทศนี้มีเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์หรือนโยบาย
ที่มันจะสอดคล้อง กับ BCG
ในเรื่องของการพัฒนา
ทั้งเรื่อง Green ใช่ไหมคะ
เรื่อง Green Growth ใช่ไหมครับ
Green Growth Green Energy
เรื่อง Circular Economy ต่างๆเนี่ยทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักๆของการประชุมอาเซียนบวก3ซึ่ง
Circular Economy ใช่
อาจจะไม่ใช่ใหม่แต่ว่าเป็นประเด็นสำคัญซึ่งไม่ค่อยมีใครพูดนะในเวที
จริงๆแล้วครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 24 แล้วนะคะของระดับรัฐมนตรี
ครับ สุดท้าย EAS
สุดท้าย EAS
เป็นเวทีอะไรเนี่ย
เป็นเวทีอะไร ตัวย่อคือ East Asia Summit
ครับ ครับผม
นะคะก็เป็นเรียกว่า 10 อาเซียน 10 ประเทศอาเซียน
ครับ
บวกกับอีก 8 ประเทศคู่เจรจา
ครับ
นะคะ จริงก็เป็นเวทีที่แบบว่า 18 ประเทศเนี้ยนะคะ ซึ่งครั้งนี้คือการระดับ ของท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ
มานั่งคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับพัฒนาการ แล้วก็ประเด็นสำคัญสำคัญ
ครับ
ในภูมิภาคแล้วก็ระหว่างประเทศที่สนใจร่วมกัน
ภูมิภาค ครับ คือต้องใช้คำว่าประเด็นเชิงยุทธศาสตร์
จริงๆเปิด ยุทธศาสตร์ถูกต้องประเด็นเชิงยุทธศาสตร์
นะฮะ ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจไม่ว่าจะเป็นเมียนมา
ยูเครน
ทะเลจีนใต้นะครับ คาบสมุทรเกาหลียูเครนนะ
คาบสมุทรเกาหลียูเครน
ก็แสดงท่าทีของแต่ละประเทศนะแลกเปลี่ยนทัศนะกันอย่างตรงไปตรงมา
ค่ะ
นะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมนะของ
ค่ะ
อาเซียนที่สามารถดึงดูดประเทศนอกภูมิภาคมาพูดคุยร่วมโต๊ะกันได้มีทั้งสหรัฐมีทั้ง รัสเซีย
รัสเซีย
นะถึงแม้ว่าจะพูดในเชิงที่ประณามนะอย่างสงครามในยูเครนเนี่ยแต่ก็ยังนั่งร่วมโต๊ะพูดคุยกันได้นะครับกับอีกประเด็นหนึ่งที่ถือว่าเป็น
อ่า นั่งร่วมโต๊ะ
EAS ฉันทามติ EAS นะคือทำไงให้ EAS แข็งแกร่งขึ้น ทำยังไงให้ EAS ยังคงอยู่ไม่ใช่ว่าหมดความสำคัญ
อืม
นะครับและปีนี้ทางแชร์หรือประธาน
คืออินโดนีเซีย
อินโดนีเซียเนี่ย
ค่ะ
ก็พยายามผลักดันให้มีตัวเอกสารผลลัพธ์ออกมาปลายปีนี้ กันยายนนะครับจะมีการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออก EAS ซึ่ง ต้องมีเอกสารผลลัพธ์ออกมาไม่งั้นเนี่ยมันจะเหมือนปีที่แล้ว
ที่ไม่มีเลย
ปีแล้วไม่มีครับ
แต่ปีที่แล้วคุยกันหลายฉบับปีที่แล้วเตรียมกันไว้หลายฉบับแต่ในที่สุดออกไม่ได้
กลายเป็นว่าเจรจาไม่ได้ เสนอ3 ฉบับแล้วก็มีการเขาเรียกว่าเล่นแง่ทางการเมือง
ใช่ใช่
นะทำให้ไม่ออกสักฉบับหนึ่งเจรจากันไม่ได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยประธานคือกัมพูชาต้องออกเป็น chairman statement แทน
ค่ะ
นะครับหวังว่า
หวังว่าปีนี้
จะไม่เกิดขึ้น
จะไม่เกิดขึ้น
นะครับก็อยู่ที่ท่านผอ.แจงด้วยในการนำทีมของประเทศไทยนะครับไปปักธงใน EAS และพยายามให้
เพราะ
EAS นะเดินทางไปร่วมกันได้นะครับวันนี้บอกแล้วว่าครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียว
ครึ่งชั่วโมง
<laughs> ขอบคุณผอ.แจงมากๆเลยนะครับถือเป็นเดบิวต์นะครับของผอ.แจงเดี๋ยวจะเชิญมาใหม่
ยินดีค่ะยินดีมาก
อันนี้เป็นคลิปแรกเท่านั้นนะครับผอ.แจงต้องแข่งขันอยู่กับเรื่องต่างๆที่เราคุยกันในวันนี้ทั้งหมดนะครับเยอะมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกับรายการเราคืออาเซียนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ผมกับผอ.แจงขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ